ครับใครพร้อมแล้วนับได้เลย
โอเค ได้ไหมจ๊ะ
ครับผม
โอเค สามสองหนึ่งเริ่มค่ะคำถามแรกค่ะ
สวัสดีครับคุณชาตรีครับ
เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับวันนี้เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ ก็โอเคครับ มันไม่ไม่ค่อยมัน ก็โอเคมัน
แต่แน่นอนครับแฟนๆมวยชาวไทยก็อยากจะรู้ครับจากคุณชาตรีเอง ว่า วันนี้ซุปเปอร์บอน ต่อย
อ๋อซุปเปอร์บอนสุดยอดจริงๆ แบบดีใจมาก คือแบบ combination เอ่อมันเอ่อเตะเอ่อก้านคอเอ่อเตะซ้ายมันสวยมากแบบแล้วแล้วก็ไม่ให้ให้ไอ้คู่ชกโอกาส มันมันดูไม่ออกเพราะมันมัน combination เสร็จพอดีเสร็จ แล้วก็ดึงโป้งเลย โอ้โห สวยมากจริงๆ แล้วก็เอ่อซุปเปอร์บอนจะจะชิงกับเอ่อเอ่อ ชิงกิสเอ้ยไม่ชิงกิสกับชเอ่อชกกับใครนะ
มารัด
อามารัตใช่ใช่ชิงกิสกับมารัตเอ่อคนที่ชนะเอ่อซุปเปอร์บอนจะชิง
ผู้ชนะ
อ๋อโอเคเอาเป็นว่า
ชิงแชมป์ชิงแชมป์
นั่นนั่นนั่นแสดงว่านั่นแสดงว่าถ้าคู่
แน่นอนแล้วใช่ไหมครับ
title เนี่ยคู่คู่ชิงแชมป์ ในรุ่นเฟเธอร์เวทจบลงใครชนะต้องเจอกับซูเปอร์บอนอย่างแน่นอน
ซุปเปอร์บอนใช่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 ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างแน่นอน
อืม
แล้วตัวคุณคุณคุณชาตรีคิดว่ามันจะจบด้วยการ high kick เลยครับ
คือแบบ ผมไม่ได้รู้คือแบบยกแรก ซุปเปอร์บอนจะออกยังไง เพราะว่าเอ่อบางทีมันแบบมันแบบโจโจเพโตรเซน เขายังกลับไม่ได้สิบแปดเดือนว่าเพราะว่ามันแบบโดนน็อกขนาดนั้นบางบางทีแบบ เอ่อมันความมั่นใจในตัวเองมันมันหายเลยอ่ะ แล้วก็คางมันอาจจะอาจจะมัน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  affect ด้วยอ่ะอาจอาจจะมันมันเอ่อ มันเอ่อเอ่อ มันอาจจะอันตรายมากกว่า แล้วก็แต่ดูยกแรกโอเคซูเปอร์มัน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 โอเคมันคือแบบมันโดนหมัดแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กลัว แล้วก็คือแบบทุกอย่างเป็นปกติ เอ่อผมคุยกับโจโจเปโซชันแค่เอ่อสามสี่วันก่อน และเอ่อเขายัง นอนไม่หลับคือต้องต้องกินยาอันหลับเพราะว่าแบบ มันยังยังมีเอ่อฝันฝันร้ายใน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 กลางคืนแบบแบบ
เครียดเลย
ไม่กี่เดือนนะไม่กี่ปีเกือบเกือบสองปีป่ะปีปีครึ่งกว่าใช่ไหม ปีครึ่งกว่า เขายัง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 และเขาบอกว่าเขาอาจจะ เอ่อ retire คงคง retire แบบแบบอันนี้มันเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้ว เขาอายุแค่สามสิบเจ็ดและฟอร์มยังยังยังดี แต่มันมันมันกลัวแล้วมันกลัวแล้วเขาบอกว่า เออคือแบบเขาบอกว่าเออชาตรีผมชกกับ ระดับโลกไม่ได้แล้วเขาเขาเขาพูดคำอย่างนี้แล้วผมบอกเอ้ย you you พักก่อนพักพักพักก่อนแล้วก็แบบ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 คุยกันใหม่อย่างนี้
เขาเขาเขาทำท่าจะแขวนนวมนี่เป็นไงครับชาตรีเสียดายไหมครับสำหรับเปโตรเซียน
ก็เสียดายแต่คือแบบ ทุกอย่างมีมีเวลาไงทุกทุกนักมวยมีเวลา และช่วงเวลาต้องเราต้องเอ่อเลิกด้วยเอ่อคือแบบ นี่เป็นกีฬาแล้ว <laughs> ทุกทุกทุกคน ไม่มีใครจะจะจะแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ถึงอายุแปดสิบเนี่ยไม่มีทาง แต่แค่แค่แค่เศร้าหน่อยเศร้าหน่อยเพราะเพราะเพราะโจโจ้เป็น
กับลี
legend จริงๆแบบสุดยอดจริงๆ แล้วก็แต่ เราต้องเอ่อนับถือเอ่อซุปเปอร์บอนแต่แต่แต่นั้นมันมันสวยมากด้วยและโจโจ้มันมันหายมันความมั่นใจมันหายเลย
กับลีเกียนวันนี้ครับเป็นไงครับ
เอ่อเรเฮียนโอ้โหเอ่อเก่งมากเก่งมากมันเอ่อยังกินยากเขาไม่ได้แพ้เกือบแปดปีรอบแปดปีเก้าปีกว่าแล้วนะในมวยไทยนะอันตรายแบบแบบคนไทยมีมีคนไทย สู้เขาได้แบบไม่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 รู้นะมันมันมันเอ่อ
รุ่นนี้หายากด้วย
เอ่อหาหายากหายาก
น้ำหนักขนาดนี้
ใช่ใช่
มีแผนต่อไปอะไรเกี่ยวกับลีเกียนไหมครับ
เอ่อก็มีมีแผนเยอะเพราะเขาเป็น the best of the best ใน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 มวยไทย เอ่อมีคนรัสเซียคนยุโรปคนเยอะๆเขาอยากในในมวยไทยเขาอยาก เอ่อเข้าในวันแล้วก็เราต้องตอนตอนนี้คุยกับหลายคนเอ่อทั่วโลก เอ่ออันนี้เป็นปกติคุยกันเอ่อ the best of the best เขาอยากจอยในเข้าเข้าในวัน
ถามอีกนิดครับย้อนกลับไปเมื่อวานครับอันนี้แฟนๆสงสัยกันมากถึงคู่ของผึ้งหลวง
อือฮึ
กับคู่ของจอมโหด
อ่า
มันทำไมไม่ได้โบนัสครับ
เพราะว่าสิ่ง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 ที่ไอ้บอกทุกคนได้โบนัสอันที่หนึ่ง สำคัญมาก ต้องออกแม่ไม้มวยไทยสวยๆแล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งต้องมีใจปิดเกมเขามีใจปิดเกมแต่ไม่สวย เสียหลักตลอดเวลาแล้วก็อาวุธมันมันเอ่อ how do you say miss ไม่ได้โดนไม่ได้โดนไม่ไม่ได้
ไม่มีวิญญาณเพชฌฆาต